อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์คุณก็ยังเอางานที่ออฟฟิศมาทำเหรอคะ
พอดีมันมีงานสำคัญอะผมไม่อยากให้มันค้างอะ
ไม่ใช่หรอกที่ฉันถามเนี่ยคือฉันเป็นห่วงคุณ อืม คุณมีอะไรจะปรึกษาหารือฉันไหมอ่ะ
เรื่องอะไรอะ
ก็เรื่องที่ทำงานนะคุณ
ก็ไม่มีนะมันก็ราบรื่นดีนะ
ระบายมาได้นะคะ ฉันรับฟังคุณทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิง
<laughs> เรื่องผู้หญิงนี่ยังไม่มีใหญ่เลยเพราะว่าผมก็คงได้เห็นผมทำงานผมก็กลับบ้านวันหยุดผมก็อยู่กับคุณเนี่ยผมจะไปไหนแล้วผมเหมือนลูกไก่ในกำมืออะคุณ
หน้าจอที่ออฟฟิศคุณสีเขียวเหรอ
เออ ก็ ก็ ไลน์ทั่วไปนะ
คุณกำลังคุยกับใครอยู่อ่ะ
ลูกค้า
คุณชอบผู้หญิงผมสั้นเหรอ
ก็เฉยๆนะคุยถูกคอมากกว่า
เขาอยู่แถวไหนอ่ะ
สาทรเอ๊ะ